รักจริงๆ โอเค ได้เวลาเปิดบ้านรับแขกละ ดูซิใครมากันบ้าง
อาอภิญญารุ่งพิทักษ์มานะนักแสดงจากหนังคนโขนบุกมาถึงห้องข่าว NineEntertain ค่ะ เพื่อมาบอกต่อข่าวดีสำหรับนักเรียนนักศึกษานาฏศิลป์เข้าเป็นส่วนหนึ่งในการคัดเลือกเป็นนักแสดง เพื่อร่วมแสดงโขนชุดจองถนน ที่มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจัดขึ้น โดยหนุ่มอาก็หวังให้เยาวชนคนรุ่นใหม่มาสมัครกันเยอะๆค่ะ เพื่อแสดงออกถึงการร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานนาฏศิลป์ชั้นสูงของไทยค่ะ
แถมเรายังได้รับความรู้ต่างๆ จากอาจารย์หลายๆท่านรวมไปถึงศิลปินระดับต้นๆของประเทศทุกท่านเลยนะครับ ก็อยากให้มาสมัครกันเยอะๆนะครับ ร่วมใจกันมาเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงโขนครั้งนี้ เพื่อสร้างชาติของเราให้สมบูรณ์นะครับ
ผู้สนใจร่วมสมัครได้จนถึงวันที่ 20 มิถุนายนนี้ ที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ค่ะ
สิ่งเดียวที่ปรารถนา คือรักของข้า รักยิ่งสิ่งใด กลับมีมารผ่านหัวใจ เอารักข้าไป ช้ำใจสุดทน
ด้านนักร้องแผ่นเสียงทองคำพระราชทานและเสาอากาศทองคำพระราชทาน อุมาพรบัวพึ่ง ก็เดินสายมาส่งเสียงร้องเพราะๆเป็นตัวอย่างค่ะ เพื่อเชิญชวนให้คนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ที่ยังรักในเพลงลูกกรุง มาร่วมรำลึกถึงผลงานของวงดนตรีชื่อดังในอดีต พร้อมด้วยศิลปินชื่อดังมากมายที่มาร่วมจับไมค์ อาทิศิลปินแห่งชาติสุเทพวงศ์กำแหงชันเหลาประสบศาสตร์ในคอนเสิร์ตเพลงแห่งสยามครั้งที่ 15 80 ปีวงดนตรีแห่งสยาม ในวันอาทิตย์นี้บ่ายโมงตรง ณ หอประชุมชั้น 10 อาคารเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะ